ไปต่อกันที่เทนนิสอาชีพหญิงครับ ดับเบิลยู ห้าสิบ นนทบุรี นี่เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วครับ กับรายการ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour Presented by เอส เอ ที สอง ชิงเงินรางวัล สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐทีเดียว แข่งที่เมืองทองธานีนะครับ ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ หญิงเดี่ยวรอบ สิบหก คนครับ มนัญชยาสว่างแก้ว มือ สองร้อยหกสิบหก ของโลกชาวไทย แล้วก็มือ ห้า รายการนี้ เจอกับ อาโออิ อิโตะ ชาวญี่ปุ่น มือ สามร้อยแปดสิบสาม ของโลกที่มาจากรอบคัดเลือกครับ มนัญชยานี่แพ้ก่อนนะในการดวลเซตแรกถึงไทเบรก แต่ว่าหลังจากนั้นมาแซงชนะ สองต่อหนึ่ง เซต หกต่อเจ็ด ไทเบรก ห้าต่อเจ็ด หกต่อสอง และ หกต่อสาม ครับ มนัญชยาก็ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ มิซากิ มัตสึดะจากญี่ปุ่นครับ มืออันดับ สี่ร้อยห้าสิบห้า ของโลก นี่เอาชนะมายาชวาลินสกาจากโปแลนด์ สอง เซตรวดครับ เจ็ดห้า และ หกสอง มิซากิ มัตสึดะนะครับ เข้ารอบ แปด คนไปเจอกับมานัญชยาสว่างแก้ว ชาวจังหวัดสิงห์บุรี อายุ ยี่สิบเอ็ด มืออันดับ สองร้อยหกสิบหก ของโลก อ่ะ เอาให้ครบ
ชอบรายละเอียดที่คุณให้มา
แข่งขันวันพรุ่งนี้
ดีไม่บอกเลขบัตรประชาชนด้วยนะ
นะครับ